สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งใน Darkstalker Profile ผมเต้ EndlessChannel รับหน้าที่บรรยายเช่นเดิม ตัวละครนี้ชนะโหวตมาในคลิปของวิกเตอร์นะครับ และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมขอยอมรับว่าลำบากใจในการแปลประวัติมาก เนื่องจากคำศัพท์เฉพาะที่แปลจากภาษาจีนทับเป็นภาษาอังกฤษมันออกเสียงยากมาก ถ้าออกเสียงผิดนี่ขออภัยล่วงหน้า เพื่อไม่เสียเวลาไปทำความรู้จักเธอกันเลยครับ ชื่อจริง Hsien Ko ชนิดสิ่งมีชีวิต Jiang-Shi หรือแวมไพร์จีน ปีที่เกิดคริสตศักราช 1730 พื้นเพตำนานจากประเทศจีน เธอเป็นตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาค 2 ของเกม Darkstalker นะครับ Hsien Ko มีอีกชื่อหนึ่งในเกมเวอร์ชันญี่ปุ่นว่า Lei Lei ซึ่งจากนี้ไปจนจบคลิปผมจะเรียกเธอว่า Lei Lei เพื่อความสะดวกในการเล่านะครับ นอกจากนี้เธอยังมีพี่สาวฝาแฝดอีกคนชื่อ Mei Ling โดย Lei Lei และ Mei Ling นั้นออกล่าพวก Darkstalker เป็นหลักทำให้พวกเธอ B.B.Hood และ Donovan ถูกเหมารวมว่าเป็น Dark Hunter ทั้งหมด แม้ว่าเหตุผลของพวกเขาในการออกล่าจะไม่เหมือนกันเลยก็ตาม ส่วนตัว Lei Lei มีอุปนิสัยสนุกสนาน มีเกียรติและเป็นที่เคารพรักของพวกมนุษย์ เนื่องจากเธอออกล่าพวก Darkstalker ที่คุกคามชีวิตมนุษย์ มากกว่าจะทำกำไรจากการล่าเหมือน B.B.Hood นอกจากนี้เธอยังถูกปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจากครอบครัวมาอย่างเต็มเปี่ยมทำให้เธอเกลียด Darkstalker ที่สร้างความเดือดร้อนให้มนุษย์อย่างมาก โดยเฉพาะลอร์ดแรปเตอร์ อย่างไรก็ตามแม้ความสามารถในการต่อสู้ของเธอจะสูงส่ง แต่เธอก็พยายามควบคุมไม่ให้ด้านมืดในตัวเองชนะ และทำให้เธอกลายเป็นปีศาจเสียเอง โอเคเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับ ช่วงปีคริสตศักราช 1730 Lei Lei และ Mei Ling เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่มีความสามารถด้านเวทมนต์ในประเทศจีน ซึ่งถูกเรียกว่า Senjutsushi พวกเธอทั้งสองเกิดมาโดยมีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์และยังได้รับการฝึกสอนเพื่อให้กลายเป็นนักเวทที่เก่งกล้าในอนาคต เมื่อถึงวันที่ Lei Lei และ Mei Ling จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักเวทอย่างเต็มตัว ปรากฏว่าหมู่บ้านของพวกเธอถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ที่คนทั่วไปรู้จักกันในนาม Darkstalker หลังจากที่อาจารย์ของพวกเธอถูกฆ่าตาย แม่ของพวกเธอพยายามปกป้องทั้งคู่ด้วยชีวิต จนเป็นเหตุให้วิญญาณของแม่เด็กสาวถูกผนึกในความมืดโดยปีศาจที่โจมตีหมู่บ้าน เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของแม่ให้เป็นอิสระ Lei Lei ตัดสินใจใช้เทคนิคที่เรียกว่า Igyo Tenshin ซึ่งเป็นการเปลี่ยนตัวเองให้เป็น Jiang-Shi สำหรับเข้าต่อสู้ โดยที่ Mei Ling จะใช้พลังของเธอผ่านกระดาษยันคอยควบคุม Lei Lei อีกทีหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าสติสัมปชัญญะของน้องสาวจะไม่ถูกกลืนหายไปในด้านมืด หลังจากคืนนั้นพวกเธอทั้งสองก็ออกล่า Darkstalker ที่โจมตีหมู่บ้านของพวกเธอ จนกลายเป็นที่รู้จักในฐานะ Dark Hunter ภายหลังเมื่อ Lei Lei และ Mei Ling สามารถปลดปล่อยวิญญาณของแม่ได้สองพี่น้องได้กลับชาติมาเกิดใหม่ด้วยพลังของแม่พวกเขาในครอบครัวปกติ และถูกเลี้ยงดูมาอย่างมีความสุข เวลาต่อมาเมื่อถึงวันเกิดครบรอบ 16 ปีของ Lei Lei และ Mei Ling พลังของพวกเธอในฐานะนักเวทก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง จากแม่ของพวกเธอในชาติที่แล้ว ซึ่งเป็นการตอบแทนที่ทั้งคู่ช่วยให้วิญญาณของเธอเป็นอิสระจากความมืด แต่เพราะการตื่นของพลังนี้อีกเช่นกันทำให้ Jedah มองว่าทั้งคู่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้ามาอยู่ในมิติ Majigen หลังจากนั้นไม่กี่วันสองพี่น้องก็ฝันถึงวันที่พลังของพวกเขาถูกปลุกขึ้นมา เหตุการณ์ในฝันกลายเป็นฝันร้ายทันที เมื่อทั้งคู่รู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปยังมิติที่ไม่รู้จักในฝัน โดยฝีมือของ Jedah เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง Lei Lei และ Mei Ling พบว่าตัวเองมาอยู่ในมิติที่แปลกประหลาด อีกทั้งพวกเธอยังจำไม่ได้ว่าทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ใน Majigen รวมถึงรูปร่างหน้าตาของทั้งสอง ก็เปลี่ยนไปจากเดิมมาก เนื่องจากพวกเธอได้กลับมาใช้ร่างกายเดิมเมื่อชาติภพที่แล้ว ทั้งคู่รู้ดีว่าทางเดียวที่จะกลับบ้านได้คือ พวกเธอต้องต่อสู้และเอาชนะ Darkstalker ทั้งหมดในมิตินี้ ในตอนท้ายเมื่อ Lei Lei และ Mei Ling เอาชนะ Darkstalker ทุกตนได้ วิญญาณแม่ของพวกเธอจากชาติที่แล้ว ได้นำทางพวกเธอออกจาก Majigen สองพี่น้องตื่นขึ้นมาในร่างมนุษย์ธรรมดาและจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้น Lei Lei และ Mei Ling ก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวของพวกเธอต่อไปอย่างมีความสุข อันนี้แถมครับเป็นประวัติคร่าวๆของ Mei Ling ตัวละคร Mei Ling มีอีกชื่อในเกมเวอร์ชันญี่ปุ่นว่า Lin Lin นะครับ ในเหตุการณ์ที่ Lei Lei เปลี่ยนตัวเองเป็น Jiang-Shi Mei Ling พยายามป้องกันไม่ให้จิตใจของ Lei Lei ถูกครอบงำ เธอจึงใช้กระดาษยันสีเหลืองที่ติดอยู่ตรงหมวกของ Lei Lei คอยควบคุมน้องสาวอีกที Lei Lei จะใช้ความสามารถในการต่อสู้ได้ไม่เต็มที่ถ้าไม่มี Mei Ling อยู่ด้วย เพราะ Lei Lei กลัวที่จะปลดปล่อยพลังของตัวเองออกมาทั้งหมด และกลายเป็นปีศาจเต็มตัว แต่เมื่อมี Mei Ling อยู่ด้วย พี่สาวของเธอจะทำหน้าที่ยับยั้งพลังปีศาจในตัวของ Lei Lei ไม่ให้ปล่อยพลังมากกว่าที่ควรจะเป็นทำให้ Lei Lei สามารถต่อสู้ได้อย่างไร้ความกังวลครับ อันนี้เป็นตัวละครที่เหลืออยู่ครับ เชิญเลือกโหวตตามสะดวก บอกตรงๆว่าไม่รู้ว่านี่เป็นการเปิดโหวตครั้งสุดท้ายในซีรีส์นี้หรือเปล่า เพราะตัวละครเหลือน้อยมากแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมอาจจะเปิดโหวตอีกแค่ครั้งเดียว หรืออาจจะไม่เปิดเลยก็ได้ไว้รอติดตามกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของผีจีนสุดโมเอะนางนี้ ประวัติเธอค่อนข้างงงมากทีเดียวเพราะมีเรื่องภพชาติเข้ามาเกี่ยวด้วย เอาเข้าไป อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอลาละครับผู้ชมทุกท่าน